สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีชวด เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขห้า หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขหก เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก ห้าสี่ ห้าหนึ่ง และห้าสอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสอง หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ด หมายเลขศูนย์ หมายเลขห้า และหมายเลขสาม เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปจับคู่ไปผสม หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สองแปด สองเจ็ด และสองสามเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขสาม และหมายเลขแปด เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก สี่ห้า และสี่แปด เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาจะมีการเจาะตัวเลขของในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้อีกด้วย สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ